โถพี่ก็ตั้งใจมาดูร้องเพลง อะไรวะ ชุดเขียวกะว่าเออจะได้รู้ว่ามันร้องเพลง
อ๋อนี่มาดูร้องเพลงเหรอ
ใช่
แย่
อะไรเนี่ยนี่ทุกคน
ต้องร้องให้ฟังแล้วตอนนี้
มารอร้องเพลงนะ
พี่หนุ่มไม่ได้บอกเหรอว่าไม่มีร้องเพลง
ไม่รู้
ต้องร้องให้ฟังตอนนี้แล้ว
ร้องให้ฟังได้ปะ
เออ
ในการโปรโมทก็คือไม่รู้เลยว่าเธอร้องหรือไม่ร้องเอาง่ายๆงานครั้งหน้าร้องไม่ร้อง
ร้องสิ ไม่น่าร้อง
โอเค
ร้องน่าร้อง 18 18ร้อง
โอเคจะได้ โอเคจะได้ไม่ไป
อ้าว นี่คือไม่ไปร้องเพลง ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง
หมายถึงเราไม่ร้องไห้นะคะ
กลับมาฟังเต็มที่เลย
ใช่
เยอะเยอะกว่าวันมีร้องเพลงอีกนะ
อะไรนะ
เยอะกว่าวันที่คนร้องเพลงอีกนะ
เอาเขาอุตส่าห์
สงสัยต้องไม่ร้องแล้วแหละคนมาเยอะเนี่ย
ต้องร้องให้ฟัง
ร้องเลย
ร้องไห้เลย
ร้องไห้นะ
นายฉลาดแล้ว
ไม่ได้ดูเลยอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เกือบเทแล้วนะ ถ้ายังไม่ฉลาดนี่เทแล้วนะ
ฉลาด ไม่ดูเลยอ่ะ ถ่ายละครเลิก4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตลอดไม่ได้ดูเลย
ทำไมรับบทพ่อเร็ว
แก่แล้วไง ง่ายๆนะแก่
คนแก่ก็มีอะไร
เองดู
ที่แบบเราร้องไห้อยู่แล้วเราก็เงียบ
ไม่มีครับมีแต่นิ่งๆแล้วผมก็ไปร้อง
ไม่คุ้นหน้าไง
ถ้าเป็นซีนที่แบบว่านอนอยู่บนปกใช่ไหมก็ต้องแบบให้น้องหลับจริงๆแล้วก็ ค่อยๆนะให้แม่ค่อยๆอุ้มนะ ค่อยๆวาง
เมาเลย สักลูกมาหันมาทางนี้หน่อย
หลังก็ไม่ร้องเพลงแล้วแหละคนมาเยอะ วันนี้วันอะไรอ๋อวันเสาร์
วันเสาร์
เออ
พอร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงอะไร
ชวนสิชวนชวนด้วย
เพลงละคร เพลงละครก็ได้
ร้องยังไงอ่ะ ร้องให้พี่หน่อยนะ ขนาดนี้
พูดเลยว่าเป็นเพลงที่อยากขึ้นหน่อยนะนิ่งๆเงียบกริบเลย
ตั้งคนเดียวปั๊บปั๊บปั๊บ
ไม่มีเต้นนะเต้นนะบอกเลย
ให้มันจริง
เต้นนะบอกเลย
เตรียมดูเตรียมดู
เตรียมดูเต้นบอกเลย
แต่เราเต้นนะ
เออจริง
แล้วทำไมต้องมาลงรูปตอนที่ลงทะเบียน
ไม่รู้ผมเปิดรูปแล้วแบบ หารูปเก่าลงไงเปิดดูก็แบบรูปอะไรดีว่าลงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องมาคนแหงไม่เข้าใจ
คนมาได้มาจะไป มานี่มานี่
ได้เหรอพี่หน่อง ไม่ได้ก็จะไปเออเอาอ่ะคนนี้เอาเรื่อง
ไม่ได้ก็จะไป
มาเป็นคนที่51เสมออะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เป็นคนที่51เสมอ
เป็นคนร้อยเอ็ด
50อย่างเงี้ยเหรอ
กดผิด
ผิด ผมงงนะว่ามันแบบว่าแค่ลงรูปแล้วก็แบบว่าทุกคนก็แบบว่ามาลงรูปอะไรตอนนี้คือยังไง
ก็ช่วงที่ลงทะเบียนไง
อ๋อ
มือสั่นเลยว่ะลงไป
บอกไม่รู้จริง
ลงไปมือสั่นเลยลงไปมือสั่นไปมือสั่นเลยวันนั้นเมื่อวานเนี่ยนะเธอมันลงเวลา ทีหลังอย่าลงรูปใคร เอาไม้ตีเลย
หายไปนานแล้วหายไปนานแล้ว
ได้ไหมมาแล้วมาแล้วมา
วิ่งไม่ได้วิ่งเลยพอมีเวลาวิ่งฝุ่นก็เยอะ
คนถามม้าลงเป็นกี่นาที ภายในกี่นาทีม้าลง
จริงเหรอ
2 วิ 2 วิม้าก็ได้แล้วอ่ะ
standby รอ
อุตส่าห์มารอฟังเพลง
ยังไม่จบยังไม่จบ
ไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่ได้ร้องนี่คือไม่จบแน่เลย
เพลงชาติเพลงเลย
มันขึ้นยังไงก่อนสอนเพลงใหม่ลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวเปิดเพลงให้
เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
เปิดเพลง
ไปแอบอยู่ตรง
คนยืนแอบอยู่ม้าไผ่
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าม้ามีหมื่นกว่ารูปเลยจะเต็มแล้วเมมอ่ะ
ตายแล้ว
คนที่ไม่สี่มาเลย
4 กุมภาพันธ์ 4แล้วเหรอ
ไม่ใช่วันนี้วันที่ 4จริง
ลืมวันเลย นึกออกอ่ะ
แล้วคนคิดว่าวันนี้เท่าไหร่
น่าจะแบบ พวกแบบต้นเดือนกุมภาที่แบบมันหนึ่งหรือไม่ก็มกราปลาย
มกรามันนานเกินไปแล้วนะยังจะให้มันมกรา
มีอะไรลองก่อนไหมลองกระดาษ
ม้ามันยังเขียนได้เหรอ
ม้าเขียนมาเขียนเคสใหม่แล้วนั่นแหละ
ไม่ในเขียนไปแล้ว บนลองแกะแบตไปเขียนดูแล้วกัน ดูเหมือนได้ มารู้ไหมว่าไปขันโอเค แบบ
ข้างในเป็นไง
ข้างในก็ ไม่รู้ ไม่ได้คุยกับใครเท่าไหร่เลย
intro ขึ้นมา
เหงาเหรอ
ว่า
ใช่เล่น12มันเด็กสองคนอีกพี่พลพยายามบัง
ถ่ายกับแฟนคลับเนี่ย
อะไรนะครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายกับแฟนคลับ
มีแต่คนเล็งยาวๆเขาอยู่ไกล
ใช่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 เธอก็คิดว่าเอออยู่บนเวทีไกลๆไงเข้าใจไหม เออฉันก็กะว่าเออเอาเลนส์ซูมมาด้วยเหรอได้ข่าว
ถ้างานอย่างนี้จะไม่มีร้องเพลง
อ๋อ บางทีดูจากไอ้นี่
ได้
พี่บอลไปพยายามแบบ
โอเคขอบคุณค่ะ
วันที่9อ่ะ เกิดงานพี่จูนไปไหนละบอกให้ไปไหน
มีอีกไหมคะ ให้ของหมดยัง
แกอวยพรปีใหม่
หมดแล้วนะ
จะบ้าเหรออวยพรไปตอนไหนอวยพรไปแล้วเหรอจูน
คุยแล้ว
โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้ครับ
หมดแล้ว
มาเนาะ
รวยแล้วผมวันจันทร์ นะครับ เจอกันสไปซ์เสร็จตอน EP 5นะครับ
เจอที่ไหนคะ
เจอในทริปแล้วกันครับผมถ่ายละครครับผม
Twitter ก็ไม่อยู่
เอออยากเล่นแต่เล่นไม่ได้ หน้าเซ็ต ร้องครับร้องร้อง
18มีร้องเพลงร้องเพลงอะไรอะคะ
ร้องเพลง Happy Birthday to you